คุณหรือเปล่าครับที่มีปัญหาในการทำลายหน้าเบี้ย วันนี้เนี่ยผมมีตัวอย่างการทำลายหน้าเบี้ยมาฝากทุกคนกันนะครับ คือเคสเนี่ยเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงนะในโลกออนไลน์นะครับในเว็บไซต์ playok มันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมเล่นหมากรุกไทยผมซ้อมแบบซ้อมหนักมากวันนั้นน่ะแล้วผมไปเจอหมากรูปหนึ่งก็คือหมากรูปนี้ครับผมได้โพสต์เอาไว้นะในเพจและในกลุ่มด้วยนะของหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะผมโพสต์เอาไว้อย่างนี้ครับว่าถ้าเป็นตาเดินเนี่ยเป็นตาเดินของหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเราจะไปเดินยังไงดี หลายคนเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะกดไลค์400 กว่าคนคือคนเห็นเยอะจัดนะครับคอมเมนต์เป็นร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า วิธีการโจมตีนะที่ดีที่สุดนะครับณตอนนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนครับว่าผมเอาไปลองถอดกับ AI Red Ghost มาแล้วนะครับแล้วก็ในเกมจริงผมก็เดินอย่างนั้นนะแต่อาจจะไม่ได้เหมือนตรงนั้น 100% นะครับในตาเดินที่แล้วเนี่ยหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเดินเบี้ยริมมานะ ผมบอกเลยนะครับว่าตาเดินเนี่ยของหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเลยครับว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไงคุณเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นเป็นคนใจเย็นเหมือนพวกซูมาอี้หรือเปล่าหรือคุณเป็นคนที่ดุดันบุกทะลุไม่เกรงใจใครแล้วก็จะเข้าบุกไปเลยนะเมื่อหมากฝ่ายสีแดงอ่ะเดินเบี้ยริมเนี่ยผมเอาเคสแรกก่อนนะหลายคนเนี่ยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะฮะคือเอาง่ายๆครับหลายคนอาจจะบอกว่าเดินโคนน่ะมันเป็นตาเดินที่ดีที่สุดแล้วน้องฆราวาส อันเนี้ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่าตาเดินทุกตาเดินน่ะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เนี่ยในบางครั้งเนี่ยหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเหลือพื้นที่ในการเดินค่อนข้างน้อยนะแล้วก็เวลาค่อนข้างที่จะน้อยเนี่ยบางครั้งเราไม่อยากเปิดเกมรบเราอยากเปิดเกมล้อมอันนี้ก็จะใช้วิธีการเดินโคนเพราะหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยแทบจะไม่มีคอนเทนต์ใดๆในการเดินเลยคือถ้าเรามาเปรียบเทียบกองกำลังของทั้งสองฝ่ายนะเราจะเห็นได้ว่าลักษณะของตอนนี้ก็คือหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยจุดเด่นของแดงก็คือมีเบี้ยคู่2ตัวเนี่ยวงไว้เลยนะครับเนี่ยเบี้ยคู่2ตัวนี้คือจุดเด่นจุดพีคของสีแดงส่วนจุดเด่นของสีขาวคืออะไรคือเขามีเม็ดไงสีแดงมันไม่มีเม็ดอ่ะใช่ไหมฮะก็เท่ากับว่าเม็ดก็สู้กับประมาณ2เบี้ยนะตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นงี้ถามว่าถ้าพอเดินโคนเสร็จอ่ะสีแดงมันจะไปเดินเบี้ยออกมาได้ไหมอ่ะมันก็ เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะถ้าสีแดงเดินมาเนี่ยลองดูลูกศรนะแล้วก็กินใช่ไหมกิน แดงเอาเบี้ยกินอันนี้เอาเม็ดกินคือ ขาดทุนไม่ดี อย่างนี้ไม่เหมาะนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นนักลงทุนที่มีเหตุมีผลเราจะไม่ลงทุนกับตาเดินอะไรแบบนี้ เพราะงั้นไม่ผ่านนะเราจะไปเดินเบี้ยได้ไหมเดินเบี้ยก็ไม่ดีครับเม็ดของสีขาวมันจะได้ไหลเข้ามาล่อโคนคุณเลยดิมันก็ไม่ดีใช่ไหมไม่ work ไม่ work เพราะงั้นเนี่ยโดยสรุปนะ ถ้าเกิดคุณเดินโคนมาคุณเป็นคนที่อดทนอดกลั้นนะคือมันจะมี2แบบคือ1คุณเห็นแล้วว่าตาเดินเนี้ยอันไหนมันมีอาจจะมีดีกว่านี้แต่คุณเห็นว่าคุณอยากไปล้อมเขาอันนี้คุณเป็นแนวแบบอดทนอดกลั้น เข้าโจมตีแต่อาจจะไม่ได้ best move มากนะครับหรือถ้าคุณไม่เห็นอันนี้แล้วไปอันนี้คุณเป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไรชื่นชอบในการตั้งรับมากจนเกินไปนะบางครั้งโอกาสมาเนี่ยไม่คว้าไว้มันน่าเสียดายนะอันนี้คือในกรณีของถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เดินโคนนะในตำแหน่งนี้นะ แล้วก็ในตำแหน่งเนี้ยพอไปเดินโคนเสร็จเอาจริงๆแดงก็ไม่มีตัวจะเดินนะมันก็ต้องแบบเดินวนม้าวนไปวนมาใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยขาวมันก็บุกไม่ได้เหมือนกันก็วนไปวนมาอยู่เงี้ยครับเนี่ยอันนี้คือกรณีของ เดินโคนเนาะ แล้วก็มีอีกหลายท่านนะที่คอมเมนต์น่ะไปในเสียงเดียวกันนะครับก็คือเอาเม็ดทิ่มลงมาเลย ไอ้พวกนี้ มู่ทะลุบุกอย่างเดียวพวกนี้ไม่มีเกียร์ถอยครับมันมีแต่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ลุยไอ้พวกนี้สายลุยไม่คุยเสียเวลาถ้าเกิดว่าลุยมาแบบเนี้ย หมากฝ่ายแดงเดินโคนถ้าเพราะงั้นเบี้ยตรงเนี้ยวงกลมตรงนี้นะเบี้ยตรงเนี้ยมันฟรีใช่ไหม ไม่ดีไม่ดี เพราะงั้นเนี่ยหมากฝ่ายสีแดงก็ต้องเอาเบี้ยกินใช่ไหมในกรณีที่หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเอาเบี้ยกินสีขาวมันก็ต้องเอาเบี้ยกินตอบครับเพราะตรงกลางสีขาวมันแน่นมากนะตรงนี้โคนก็ต้องถอยปั๊บพอโคนถอยอย่างเงี้ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยโฟกัสในจุดนี้นะครับว่าพอโคนถอยเนี่ยเรามีวิธีการเอาโคนขึ้นมาเล่นนะครับอันนี้ช้านะกับเอาโคนขึ้นมาเล่นแบบนี้ดูเส้นทางของโคนนะครับปึ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือวิธีการแบบโจมตีของสีขาวนะผมไม่อยากให้คุณไปโฟกัสว่าเอาม้าไปรุกคือในกรณีนี้เอาม้าไปรุกเนี่ยคือเบี้ยตำแหน่งเนี้ยวงกลมตรงนี้นะเบี้ยตัวเนี้ยมันไม่ฟรีไงทุกคนพอมันไม่ฟรีเสร็จมันไม่ได้อะไรขุนมันก็ถอยหนีใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดจะบุกทรงนี้จริงอ่ะเราต้องมองเห็นแล้วว่าโคนของเราอ่ะมันไม่ได้ใช้เราจะต้องไหลเข้ามา มันก็จะออกมาเป็นรูปหมากนะครับลักษณะประมาณนี้แต่ถามว่าโดยสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยคือสีขาวได้เปรียบไหมสีขาวได้เปรียบนะครับแต่ว่าในขณะที่สีขาวเองก็กลายเป็นคนที่มีจุดอ่อนไปด้วยก็คือจุดอ่อนก็คือเบี้ยตัวนี้ก็เป็นจุดอ่อนนะครับแต่จุดแข็งเนี่ยก็คือการโจมตีแล้วแต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเบี้ยตำแหน่งเนี้ย ไอ้ตรงที่มันค้างอยู่ตรงกลางกระดานอ่ะมันเป็นตัวที่มันแน่นมากมันทำให้สีแดงเนี่ยครับเขาแบบ มีบังเกอร์ในการหลบ เพราะงั้นตรงนี้เนี่ยผมก็อาจจะไม่โอเคมากอีกกว่าอีกแต้มหนึ่ง มาดูที่ตาเดินสุดท้ายนะเป็นตาเดินที่เป็น best move แล้วก็ชอบมากที่สุดเอาเป็นว่าใครเดินตาเนี้ยผมบอกได้เลยว่าซูมาอี้ชัดๆเอาจริงๆ คือตาเดินเนี้ยครับก็เป็นตาเดินนี่ฮะ เอาเบี้ยทิ่มลงมาให้กินครับ เหตุผลของการเอาเบี้ยทิ่มลงมาให้กินเนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยโฟกัสตรงนี้ก่อนคือ2เบี้ยตรงนี้มันแข็งแกร่งใช่ไหม เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เบี้ยตัวใดตัวหนึ่งมันหลุดออกไปความแข็งแกร่งของเบี้ยมันจะลดลงเนี่ยฮะตัวไหนก็ได้เห็นไหมตัวไหนก็ได้ เพราะงั้นคุณต้องดูก่อนครับว่าฝ่ายเรามีอะไรและฝ่ายเขามีอะไรฝ่ายเขามีเบี้ยคู่ที่แข็งแกร่งฝ่ายเรามีเบี้ย2ตัวนี้ ที่เราจะสามารถเอาไปซื้อไปขายกับเบี้ยเขาได้เบี้ยตัวนี้เดินได้ไหมเดินไม่ได้ คุณต้องดูก่อนว่าคุณจะเอาอะไรเข้าไปไอคนที่บอกว่าเอาเม็ดเข้าอ่ะก็คือคนที่เขาต้องการ เอาเบี้ยตัวนี้ออก มันจะเป็นรูปทรงนี้แต่คนที่เขาเดินตัวเนี้ยเขาก็ต้องการเอาเบี้ยตัวนี้ออกเหมือนกันแต่ว่าพอหมากไฟแดงกินเนี่ยมันจะเป็นรูปทรงนี้ครับเม็ดมันจะยังอยู่ครับอันนี้คือจุดทีเด็ดทีขาดที่มันไม่เหมือนกันระหว่างคุณเอาเม็ดมาก่อนกับเดินเบี้ยลงมาให้ไปตายฟรีครับ เนี่ยนะฮะอันนี้คือจุดคีย์สำคัญครับเพราะงั้นคุณต้องดูว่าฝ่ายเรามีอะไรฝ่ายเขามีอะไรแล้วตัวไหนที่เราหยิบออกไปแล้ว เราจะสามารถเข้าบุกได้เราหยิบตัวนี้ออกเรายังเข้าบุกไม่ได้นะแต่ถ้าเราหยิบตัวนี้ออกเม็ดเราสามารถเข้าโจมตีได้เพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดแต้มที่ทิ่มลอยไม่กินฟรีในกรณีที่สีแดงเนี่ยเขาหลบใช่ไหมเราก็กิน อันนี้เราเอาเม็ดเข้ามาทิ่มเข้าไปมันก็อันนี้สีแดงก็โอกแล้วมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ ในกรณีไหนอีกอะในกรณีที่กินอย่างเงี้ยเราก็เอาเม็ดเนี่ยเข้ามาตีนะครับ แล้วคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอาเม็ดเข้ามาตีแล้วมันได้อะไรใช่ไหมอันนี้มันก็เป็นคำถามที่เราต้องคุยกันนะ สมมุติในกรณีของแดงถอยโคนเนี่ยเราจะไปตียังไงต่อบางคนบอกเอาม้าลุก แต่ว่าจริงๆแล้วครับเราต้องเอาเม็ดเนี่ยทิ่มใส่ม้านะอันนี้เป็นทีเด็ดทีขาดเลยที่ ดีมากนะครับเพราะในกรณีที่แดงถอยม้าเนี่ยเราสามารถที่จะเอาม้าเนี่ย ลงมาลุกตำแหน่งนี้ครับเพราะม้าเนี่ยมันจะไปจับที่ขุนแล้วก็จับที่โคนอยู่ในกรณีของแดงเนี่ยที่เขาหลบขุนเนี่ยโคนเขาจะ ฟรีทันทีอันนี้ก็คือสิ่งที่แบบ มันรูปทรงเนี้ยมันเด็ดขาดตรงนี้แหละฮะ มันจะค่อนข้างเด็ดขาดพอสมควรนะครับแต่ในกรณีที่หมากฝ่ายแดงเนี่ยเขากินนะอันนี้เขาจะเสียเปรียบโดยธรรมชาตินะครับแล้วก็เอาเบี้ยกินตอบก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ หรือบางคนเนี่ยบอกว่าในรูปนี้ครับฆราวาสมันไม่มีทางที่มันจะเป็นแบบที่ฆราวาสคิดหรอกครับเขาไม่เอาเบี้ยกินแต่ว่าเขาเอาโคนกินเลยอันนี้ยิ่งดีเลยครับถ้าเกิดว่าเอาโคนกินเนี่ยเราก็เม็ดกินนะฝ่ายตรงข้ามก็เอาเบี้ยกินใช่ไหมตรงจุดเนี่ยครับเป็นจุดชี้ชะตาเด็ดขาดเหมือนกันก็คือหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาทิ่มเบี้ยตัวนี้ไม่ได้เพราะเขาทิ่มเนี่ยเขาโดนกินฟรีถูกต้องไหมครับเพราะงั้นตรงนี้ หมดประสิทธิภาพ แต่หมากขาวเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราสามารถเอาโคนเนี่ยเข้ามายึดแท่นหมากได้แท่นหมากก็คือจุดที่เราสามารถเอาตัวหมากไปวางอาจจะกดดันตัวเบี้ยข้างหน้าหรือไม่กดดันเบี้ยข้างหน้าก็ได้ครับแต่ตรงนี้มันจะกลายเป็นจุดอ่อนเนี่ยเห็นไหมคือหมากฝ่ายแดงอ่ะเขาต้องมีธุระนะครับในการที่ต้องอาจจะต้องเอาเรือมาผูกเอานู่นเอานี่มาแล้วคุณลองคิดดูถ้าขามันวนม้ามาสมมติวนฟึบฟึบฟึบมาจับอย่างเงี้ย คือเบี้ยมันก็ตายใช่ไหมมันก็เป็นรองใช่ไหมหรืออีกในนึงก็คือทิ่มเบี้ยเข้ามาบล็อกแล้วก็เสริมโคนเข้าไปเอาม้ามาวางจับเบี้ยริมอะไรเงี้ยมันโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะงั้นบางครั้งเนี่ยหมากรุกเนี่ยถ้ามันตัดสินเกมกันไม่ได้อะแท่นหมากแท่นเดียวอะมันก็แพ้ชนะกันได้แล้วนะอันนี้มันขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะที่ผมอ่านแล้วแบบเฮ้ย ผมรู้สึกว่าว้าว มันไปได้ขนาดนี้เหรอก็คือนี่ครับ มีทางบ้านนะครับบอกว่าเอาเรือกินเบี้ย <laughs> เรือกินเบี้ย อันนี้ผมงงมากเลย นี่เป็น question mark แล้วกันนะเพื่อนๆนะลองคอมเมนต์มาว่าเรือกินเบี้ยเป็นแผนแบบไหน <laughs> เป็นขุนศึกเป็นกุนซือคนไหนเนี่ย <laughs> ที่เอาเรือกินเบี้ยเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าเสียเหลือเกินแจกเหลือเกิน คือเขาก็มาให้กินตอบไงแล้วยังไงต่ออ่ะมันจะบุกยังไงต่อครับ <laughs> ไม่เข้าใจ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับลองคอมเมนต์มาดูกันว่าเรือกินเบี้ยเนี่ยต้องเป็นกุนซือคนไหนในสามก๊กนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนคลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Crossword A-Mat หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ chessgo.com ได้นะครับ
I need a playboy, super smash game boy. Send a dick pic, then me on his way, boy. Nothing like the chick flicks, not just some LA boy. When he hit this, but the kitty make noise, need a playboy. That's my dope boy. Bake that cake.